อิทธิพลของการย้ายราศีของดาวพฤหัสและดาวเสาร์จะส่งผลกระทบอย่างไรกับชาวราศีสิงห์บ้าง มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับการย้ายของดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะครับจะกระทบหลักๆในเรื่องของการที่คุณจะริเริ่มอะไรใหม่ๆในช่วงจังหวะนี้ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงจังหวะนี้จะมักพบเจออุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นเสมอนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครทำงานประจำอยู่อาจจะเป็นลักษณะของการที่จะต้องต่อสู้ดิ้นรนตามอัตภาพแต่ถ้าเกิดใครที่จะทำอะไรแบบเริ่มต้นใหม่ๆก็จะต้องเจอภาวะกดดันเกิดขึ้นเจอสภาวะที่คุณจะเกิดความเครียดเกิดขึ้นนะครับจากอิทธิพลที่ดาวเสาร์ของคุณนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับก็คืออริเป็นเกษตรนั่นเองครับยังไม่พอครับดาวพฤหัสของคุณซึ่งมาจากภพปุตตะนะครับแล้วก็มรณะก็ยังเข้าไปสู่ในเรือนของอริหรือในเรือนของราศีมังกรอีกด้วยแล้วก็อยู่คู่กันกับดาวเสาร์มากดดันคุณอีกด้วยทำให้ในช่วงจังหวะนี้ครับชาวราศีสิงห์จะเจอภาวะกดดันอึดอัดเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของความสุขของคุณหรือในเรื่องของการที่คุณจะพบเจอปัญหาต่างๆเข้ามาสู่ชีวิตทำให้คุณไม่ค่อยมีความสุขไม่ค่อยแฮปปี้ไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้เลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเองครับและอีกจุดหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครที่มีลูกอยู่แล้วบุตรหลานอยู่แล้วบริวารอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่บุตรหลานหรือบริวารจะมีปัญหาเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับซึ่งนะครับในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเวลาตีสองห้าสิบนาทีครับดาวพฤหัสของคุณจะโคจรยกออกมาจากราศีธนูเข้าไปสู่ในเรือนของราศีมังกรได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสยกเข้าไปสู่ในเรือนของอรินะครับได้ตำแหน่งเป็นนิดหมายความว่าพฤหัสของคุณจะอ่อนแอพฤหัสของคุณจะต่ำต้อยด้อยค่าเกิดขึ้นพฤหัสของคุณจะมีจุดเสียเกิดขึ้นนั่นเองครับจึงทำให้ช่วงจังหวะนี้ครับเกณฑ์การที่คุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือใครที่จะเปลี่ยนงานในช่วงจังหวะนี้จะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับหรือนะครับชีวิตชีวาของคุณในช่วงจังหวะนี้จะมีแต่ความเครียดเข้ามาความอึดอัดเข้ามาความกดดันเข้ามาอยากจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงจังหวะนี้เกณฑ์การถ้าเกิดใครจะเริ่มต้นอะไรก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นไม่ว่าจะเปลี่ยนงานใหม่ไม่ว่าจะทำอะไรใหม่ๆก็มักจะส่งผลด้านติดลบเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่จะทำอะไรใหม่ๆหยุดไว้ก่อนชะลอไว้ก่อนยังไม่ใช่จังหวะและโอกาสของคุณนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับอดทนอีกนิดเดียวครับรอให้พฤหัสนะครับออกมาจากภพเรือนของราศีมังกรในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมก่อนครับเพราะว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมครับพฤหัสจะยกออกจากราศีมังกรซึ่งจากเรือนของอริเข้าไปสู่ในเรือนของปัตตนิหรือในเรือนภพเข้าครองของคุณเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับการที่ปุตตะมาอยู่ในเรือนคู่นะครับจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะมักประสบความสำเร็จเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของคู่ครองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคิดจะเริ่มต้นหรือว่ามีแฟนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้จังหวะนี้แหละครับจะเป็นเกณฑ์การที่คุณจะได้เริ่มต้นมีคู่ ดีๆเกิดขึ้นสู่ชีวิตของคุณนะครับความรักของคุณจะราบรื่นขึ้นความรักของคุณจะมีความสุขเกิดขึ้นนะครับและถ้าเกิดใครคิดจะเปลี่ยนงานก็จะประสบความสำเร็จในช่วงจังหวะหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดดีๆครับรอไปนิดนึงครับอยู่ในภพเรือนของที่เสียคือภพเรือนของอลิถึงเพียงแค่ สองถึงสาม เดือนเท่านั้นครับหลังจากนั้นครับ ยี่สิบเก้า มีนาคมปีหน้าก็จะยกเข้ามาสู่ในราศีกุมในเรือนของปัตตนิจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของความรักการงานและความสำเร็จเกี่ยวกับชีวิตชีวาของคุณจะกลับมามีความสุขเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนั้นนั่นเองครับแต่ความสุขของคุณจะสะดุดลงไปนิดนึงนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับเพราะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสของคุณจะทำการเดินโคจรวิปริตหรือเรียกว่าโคจรเดินถอยหลังนั่นเองทำให้ชัดชีวิตของคุณที่มุ่งเป้ามุ่งหมายหรือคาดหวังอยู่อยู่ๆก็มีเกณฑ์การที่จะสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันในจังหวะนั้นครับเพราะฉะนั้นครับในช่วงที่ดาวโคจรวิปริตเดินถอยหลังจึงจะส่งผลในเรื่องของการที่คุณตั้งคาดหมายว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตคุณอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับคู่ของคุณหรืองานงานนี้จะเป็นงานที่คุณที่ดีเหลือเกินงานที่คุณจะต้องประสบความสำเร็จในเบื้องต้นแต่อยู่ๆก็จะมีเกณฑ์การที่งานถดถอยเกิดขึ้นอยู่ๆก็จะมีเกณฑ์การที่คุณจะเจอภาวะเครียดเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะเนื่องจากพฤหัสเดินพักองศาหรือพฤหัสเริ่มเดินถอยหลังออกไปจากราศีกุมครับและในที่สุดครับเมื่อดาวพฤหัสนะครับเดินถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนดาวพฤหัสของคุณจะยกเข้าไปสู่ในราศีมังกรอีกครั้งนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับการที่อยู่ๆพฤหัสของคุณยกเข้าไปสู่ในภพอลิอุปสรรคปัญหาต่างๆจะกลับมาให้คุณต้องแก้ไขเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาให้คุณอยู่ในโหมดความเครียดกดดันอีกครั้งจากคู่แข่งเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันในจังหวะนี้นั่นเองครับและยิ่งครับหลังจากวันที่ ห้า ธันวาคมเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีในปีนี้นะครับดาวเสาร์ของคุณจะโคจรเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของราศีมังกรหรือในเรือนตัวเองเขาเรียกว่าอาริเป็นเกษตรหมายความว่าครับคุณจะมีความกดดันความเครียดความกังวลเกิดขึ้นเกี่ยวกับภาวะคู่แข่งขันเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับปัญหาหนี้สินเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเป็นจังหวะที่เรียกว่าคุณจะเจอคู่แข่งตัวฉกาจเข้ามาสู่ชีวิตของคุณในช่วงจังหวะนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับคุณจะเจอภาวะกดดันภาวะอึดอัดจากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ส่งถึงดาวพฤหัสของคุณทำให้ชีวิตชีวาที่เป็นปุตตะของคุณห่อเหี่ยวจิตใจได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะชาวราศีสิงห์คนไหนมีดาวตั้งรับเป็นดาวศุกร์ดาวอังคารหรือดาวอาทิตย์นะครับเมื่อดาวเสาร์โคจรเข้ามาสู่ในเรือนของราศีแล้วก็มาทับดาวศุกร์เดิมหรือดาวอาทิตย์เดิมหรือดาวอังคารเดิมต้องบอกได้เลยจังหวะนั้นจะเป็นจังหวะที่คุณจะพบเจออุปสรรคครั้งใหญ่ในชีวิตก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะอุปสรรคปัญหาต่างๆเกี่ยวกับในเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวกับในเรื่องของความเครียดความกดดันความกังวลคู่แข่งขันหรือแม้แต่ในเรื่องของคดีความหรือการนินทากล่าวร้ายปัญหาภาวะหนี้สิน เกิดขึ้นอย่างมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะใครที่มีดาวศุกร์เดิมเสาร์เดิมอาทิตย์เดิมหรืออังคารเดิมอยู่ในเรือนของราศีมังกรและก็เสาร์เดิมมาโคจรทับดาวพวกนี้ จะเป็นจังหวะที่จะเกิดภาวะกดดันและก็ภาวะดวงตกขั้นสุดๆเลยก็ว่าได้นั่นเองครับและนี่แหละครับก็คืออิทธิพลของดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่ทำการยกจากราศีธนูเข้ามาสู่ในราศีมังกรนั่นเองครับจึงส่งผลที่ค่อนข้างกดดันกับชาวราศีสิงห์เป็นอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับแต่สิ่งดีๆก็มีครับไม่ใช่ว่าจะร้ายไปทั้งหมดเพราะว่าหลังจากวันที่ประมาณ ยี่สิบเก้า มีนาคมครับดาวพฤหัสของคุณก็จะโคจรเข้ามาสู่ในราศีกุมจังหวะนั้นคุณก็จะได้ลุ้นสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ครับสุดท้ายครับเมื่อดาวพฤหัสของคุณนะครับจะโคจรเข้ามาในวันที่ แปด พฤศจิกายนครับยกเข้าไปสู่ในราศีกุมในช่วงจังหวะนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆสู่ชาวราศีมังกรอย่างมากเลยทีเดียวครับเพราะว่าปุตตะเล็งลัคนาพฤหัสเล็งลัคนาจะเป็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างมากนะตอนนั้นแหละครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ